มาครับ ยกสามครับ นี่ครับคู่นี้ช่างเมื่อเช้านี่
โอ้
ช่าง ยี่สิบหกกับยี่สิบหกจุดห้านะ
น่ากระมี
ต่อ ต่อต่อปอนหนึ่งต่อปอนหนึ่งว่ากันอย่างนั้น
เออ นี่ต่อปอนด์นี้มีปัญหาหรือเปล่านะฮะ
ฮะ
เอา โอ้เอาแล้ว ฮะ ชิงโอ้จับมาเสียบไปนี่นะ จับมาเสียบอีกเสียบอีกโอ้
นี่ครับ ก้องพิภพพิภพเล็กก้องพิภพ
อย่างนี้ถ้าภาษาบ้านผมก็บอกว่าไผ่เป็นไผ่นะครับแบบนี้นะ
ฮะ ขวาไปก้องพิภพ
แข้งมาแล้วสวน มา ลากมาเสียบครับบิดมาแทงก็ด้วยซ้าย
ไปตีขวาไปทีหนึ่ง นี่ครับแม่นี่ครับ เรียกว่าเอาใครมีดีเอามาแลกกันเลยได้จิ้มขวาไปครับพิภพ้เล็ก
โอ
แม่
ดูเริ่มแรงขึ้นมานะ
ครับ
แรงขึ้นมาเหมือนกันนะครับแต่ลูกจับนะครับ ดูว่าจับสวยจับได้แบบต่อยมาหนึ่งสองสามเลยกันด้านของก้องพิภพเนี่ย
แม่ ครับ ขอบคุณพี่สันติสุรินทร์ด้วยนะแกยิ้มสบายใจเลยวันนี้
มานะครับ
นี่ครับ
ร่วมชมศึกด้วยนะฮะ
ครับเอาซ้ายไป
เดี๋ยวมีรายการดีๆมาฝากนะครับสันติสุรินทร์นะฮะ ดู โอ้ยหมัด นี่พอเข้าหลวมนะโอ้
โอ้โหเรียกว่าโอ้โหลูกนี้ครับเรียกว่าหมุนเลยอะ
ไปกัน ไปกัน ประธานชมรมมวยสยามภาคอีสานแล้วก็นายกสมาคมกีฬามวยภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ขอบคุณคุณสมชายใจชอบครับหรืออึ่งกบลคนโดยเพื่อนขอบคุณทางด้านของช่างนุ่นศรีสะเกษนะ แล้วก็เสียบัตรทุ่งเขาหลวงนะที่ลืมไม่ได้ก็ เจ้าของพื้นที่ตรงนี้ครับผู้อำนวยการกับโรงเรียนมัตตคอนะฮะ
ฮะ
ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ตรงนี้นะฮะ ชูแดงนะครับ ก้องพิภพ